กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมนะวันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะผมในรายการบอลเต็งวันตัวหน้า YouTube เหมือนเดิมเลยในวันพฤหัสบดีวันที่ 19 เดือนตุลาคม 2566 เหมือนเดิมนะผมนะวันนี้ก็คัดมาให้แล้วเหมือนเดิม1ตัวเน้นๆเหมือนเดิมหน้า YouTube ของเราสำหรับคู่วันนี้เป็นคู่ทอมเบนเซ่เปิดบ้านเจอกับวิลาโนวานั่นเองส่วนคู่นี้เป็นศึกของลีกนะผมนะขอดูสักครู่แล้วกันนะคู่นี้เป็นศึก ลีกบราซิลซีรีบีนะสำหรับคู่นี้นะผมเตะค่อนข้างจะดึกเลยเตะตี 5นะผมตี 5กลางคืนนะเอาง่ายๆก็ตี 5กว่าเช้าเนาะคู่นี้ผมทอมเบนเซ่เป็นเจ้าบ้านผมส่วนทีมเยือนเป็นวิลาโนวาส่วน rate ราคาเนี่ยราคาไม่มีทีมไหนทีมไหนต่อแต่ว่าเราอะไรเข้าใจผู้ได้เข้าใจก็เอาเป็นวิลล่าต่อแล้วกันเนาะ rate ราคานะผมอยู่ที่เสมอส่วนราคาน้ำคู่นี้ห่างกันประมาณ10 บาทเองนะทางฝั่งของทอมเบนเซ่ได้เยอะกว่านะประมาณ10 บาทส่วนทางฝั่งวิลาโนวาก็ได้น้อยกว่าประมาณ10 บาทนะเล่น100ได้88 บาทสมมติถ้าคุณเล่นวิลาโนวานะจะเล่นเจ้าบ้านชนะทอมเบนโซหรือว่าเนี่ยแหละชนะเนี่ยได้98 บาทต่อเล่น100ก็ห่างกันประมาณ10 บาทนะส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะเปิดมา2เม็ดนะถามว่าเปิดมาต่ำไหมก็รวมลีกบราซิลซีรีบีเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยยิงกันสูงเท่าไหร่นะสำหรับลีกนี้แล้วก็คู่นี้ก็เจอกันมาก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะก็อาจจะเป็น 1-1 บ้างนะผมแล้วก็ 0-0 บ้าง 1-0 บ้างนะแต่บอกเลยว่าคู่นี้สกอร์สูงต่ำเปิดมาแค่2ลูกเนี่ยมองว่ายังไงก็น่าจะต่ำน่าจะใส่ได้อยู่เพราะคู่นี้นะลีกเนี่ยไม่ค่อยยิงกันเยอะเท่าไหร่นะสกอร์สูงต่ำเปิดอยู่ที่2เมตรส่วนราคาน้ำเหมือนเดิมห่างกันประมาณ10 บาทนะสกอร์ต่ำได้เยอะกว่า10 บาทนะส่วนสกอร์สูงเนี่ยได้น้อยกว่า10 บาทนะมองว่าสกอร์ต่ำก็น่าเล่นอยู่นะเพราะวิน ลีกของบราซิลซีรีบีเนี่ยนะค่อนข้างจะไม่ได้ยิงอะไรกันเยอะนะส่วนประวัติการเจอมาเนี่ยคู่เนี่ยนะต้องบอกเลยว่า3นัดเนี่ยที่เจอมาก็ต่ำทุกเกมนะมีคู่เนี่ยถ้าเอาเปรียบกับสกอร์สูงต่ำตอนนี้ที่เปิดมา2เม็ดนะถ้าเปรียบกับนัดล่าสุดเนี่ยหรือว่านัดเนี่ย2022 ก็ยกไปแต่มองว่า2นัดล่าสุดนะหรือว่านัดล่าสุดก็ต่ำนะมองว่าคู่เนี่ยไม่สูงแน่นอนมองว่าสกอร์ต่ำเนี่ยน่าได้เล่นอยู่เพราะว่าถ้าเล่นหน้าบอลเนี่ยทอมเมโซก็มีสิทธิ์ชนะทอมเมเซ่ก็มีสิทธิ์ชนะนะวิลลาโนวาก็มีสิทธิ์ชนะแต่ว่าวันนี้นะผมสมมุติถ้าวิลลาโนวาเนี่ยมาเล่นในบ้านเพราะว่ามองว่าอาจจะต่อได้อยู่แต่ว่านัดนี้มาเล่นในบ้านของทอมเบนเซ่นะมองว่าเป็นสกอร์ต่ำดีกว่าเพราะคู่นี้ยังไงก็นะโอกาสจบเสมอ 0-0 สูงมากนะไม่ก็ 1-0 ไม่ก็ 0-0 มองว่ายังไงก็สกอร์ต่ำกดได้อยู่ราคาน้ำก็ 98 นะ98 ก็โอเคอยู่นะส่วนประวัติฟอร์มในบ้านก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มทอมเบนเซ่เนี่ยในบ้านก็ไม่ได้ดูแย่ไปเลยนะก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากนะผม5นัดหรือว่า6นัดเนี่ยก็เอาง่ายๆก็ไม่แพ้ใครมา7นัดแล้วนะใน7นัดเนี่ยชนะไป2เสมอไป5นะก็ไม่หนักเอาเสมอแต่ว่าก็ไม่แพ้ก็ไม่ได้น่าเกลียดถามว่าดูดีไหมก็ไม่ได้ดูดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับยูเวนตูเด้ก็เสมอไป1เปิดบ้านเจอโบตาโฟโกเอสพีก็เสมอไป 0-0 นะนัดลองมาชนะ ABC RN ได้ 3-0 แล้วก็เสมออีกเสมออีกเสมออีกแล้วบอกเลยว่าเสมอยับยับจริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เพราะไม่ได้แพ้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ชนะใครก็อยู่ระดับกลางๆนะแต่ว่าสกอร์ก็ยังไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะสำหรับทอมเบนซี่ในบ้าน ส่วนทางฝั่งของวิลาโนวานะผมฟอร์มเล่นเยือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟอร์มเล่นเยือนก็ไม่ได้ดีอะไรนะผัดกันแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างนัดล่าสุดไปเยือนบ้านกัวลานี่ HP มาก็เสมอ 1-1 นะไปเยือนบ้านของเซมปาโอ MA มาก็แพ้ไป 2-1 นะแต่แพ้ไม่น่าเกลียดแพ้แค่ 2-1 นะแต่ว่าชนะทางฝั่งอินโทโนมาได้ 2-1 นะก็แพ้อีกนะถามว่าฟอร์มเล่นเยือนก็ไม่ได้ดูดีอะไรเลยนะก็ 20 นัดแพ้ไปแล้ว 8 เกมเสมอ 6 ชนะ 6 นะก็ต้องถามว่าก็ไม่ได้ดูดีอะไรมาก แต่ว่าถ้าเล่นในบ้านเนี่ยวิลาโนวาพอถูๆใสๆได้ นะเล่นในบ้านเนี่ยวิลาโนวาค่อนข้างจะชนะบ่อยนะผมนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านได้เปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโกเอพีก็ชนะมาได้ 3-0 นะเปิดบ้านเจอทางฝั่งของมิลาโซก็ชนะมาได้ 2-0 แต่ว่านัดนี้มาเล่นเยือนนะมองว่าคู่นี้โอกาสจบเสมอสูงมากนะเพราะว่าวิลาโนวาเล่นเยือนนัดนี้ไม่ได้เล่นในบ้านแต่ว่าถ้าวิลาโนวาเล่นในบ้านมองว่าต่อได้ แต่ว่านัดนี้มาเล่นเยือนมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอ 0-0 นะเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกดสกอร์ต่ำได้นะมองว่ายังไงก็2เม็ดเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยมันดูน้อยก็จริงแต่ว่ามองว่ายังไงก็ไม่ถึงแน่นอนนะอย่างมากก็แค่ 1-0 ยังกินเลทได้อยู่ มองว่ายังไงก็สกอร์ต่ำกดได้นะคู่นี้ฝากไว้ด้วยในการสลับทอมเบนซี่กับวิลาโนวาคู่นี้กดไปได้สกอร์ต่ำมองยังไงก็ลุ้นสบายแน่นอนสำหรับคู่นี้ยิงกันไม่เยอะโอกาสจบ0-0เยอะมากนะก็ฝากไว้ด้วยหนึ่งคู่นะ YouTube เหมือนเดิมประจำรายการของเราเลยนะแล้วก็ใครดูถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะถ้าไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้ให้นะสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยหนึ่งคู่คู่นี้กดได้สกอร์ต่ำนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยหนึ่งคู่นะก็น่าจะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ